เนี่ยแล้วนักเรียน
แล้วยิงกูไหมคะ
ไม่เหมือนกัน เลยเว้ย
เออถามนักเรียนได้ยินกูไหมคะอะไรเงี้ยไอ้สัตว์แบบนักเรียนได้ยินกูไหมคะ
ดูดิ
ไอ้ก้าวมึงไม่ช่วยอะไรเขาเลยเขาพูดถึงพี่เนี่ย
จับ จับแพ้จับแพ้
นักเรียนเงียบครูจะไม่ได้ยินนักเรียนนะคะ
เออถ้าเกิดนักเรียนไม่พูดกับครูครูจะสั่งการบ้านเพิ่มนะคะ
โอเค consider เอ่อพี่ควรไปทุกคนไหม อืม
เฮียทำไมเมาส์เขาล็อกอยู่ที่ชื่อกูไว้สัตว์
อะไร
อย่านะ
คืออะไร
อย่าไปดู
เตะเลยเตะเลย ไอ้เหี้ย
เกตเกตเตรียมเข้าเซิร์ฟเตรียมเข้าเซิร์ฟ
ที่ไปกัน
ท็อป
อ่ากูโดน
มัน
ไว เรียบร้อยอ่ะโดนเตะ เรียบร้อย
แค่นั้นแหละเรา
อ่า
เราที่รับ ต้องออกเกม
กากมาก อย่างนี้ไม่
ไอ้เหี้ยกูชอบอ่ะ
อ๋อเขาเตะทุกคนในเซิร์ฟอ๋อเขาเตะทุกคนในเซิร์ฟพี่อ่ะ
เตะคนละ โอเค
หมดแล้วไอ้เหี้ยไปหมดแล้ว
เข้าลิงก์เข้าลิงก์เข้าลิงก์
ดีเลย
ไม่เข้าลิงก์เซิร์ฟวีไอ้สัตว์
แค่นี้นะ
เอาเอาไหนเหี้ยมึงเข้าไป
เอ้เข้าทันได้เก็บทันปะ
กำลังเข้าอยู่กำลังเข้าอยู่ ไว้กว่านี้ตามมือตั้งแต่
แอดมาแอดมาแอดมา กูเกิดเลย
ท็อป
ก็เราใช่ไหม
ท็อป
นี่ไง
ต้นหนึ่งหกหกเก้าด่วน เออ
เอ็ด ผิดพลาดกัน
เกตเข้ายังเกต
Next time, be sure to make a proper appointment.
เร็วเกตคนยังไม่เต็มเกต
แล้วกูมา
เองเลย
อยู่ทำอะไรเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอเคเรียบร้อย
กูเป็น
ไอ พี
พี่ไม่ให้เข้าไหม
ไอ้เหี้ยใครใช้เดโนเขาไม่ให้เขา กูอันอีพิปเลยสัส
Make my
ไม่ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้เราไม่ได้ไม่ได้ห้ามเราเราตี แต่เราเพื่อนเราน้อยไงเราก็ไปตีของข้างเอา
อืมนั่นแหละไอ้ทอมไม่ไหนนะไอ้ก้าวมึงทำอย่างนี้เว้ย
พี่ไม่ได้ห้ามใครตีนะ เราไม่ได้ตีตีบอสนะแค่ไป
อืม
ตัวข้าง ดูอะไรอะไร
นั่นไงมึงทำอย่างนี้เว้ย
แต่เมื่อเมื่อกี้มันเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแล้วไง เราเปลี่ยนต้นออกกันเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีไปตีไป ที่พูดไปงั้นแหละ ไม่ทัน กลับก็ทำไม ตะโกนอะไรครับไม่ได้ยิน
ไม่ยินไม่ยินเปิดเพลงต่อละ อ่าคุณน้อง โอ้แปดน็อตไลท์อีกแล้ว เล่นอะไร เล่นยังไงไม่คอมกูไม่ได้
กันนะครับ
โทรศัพท์ก็เนียงตายทั้งคู่ อยากเห็น
อาจจะ เจอกับ ทำไม
โอเคได้เลยได้เลยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ผสมแบบ ไม่ต้องตีบวก
ทำไม
เอาโทรศัพท์ไปตีบวกกับคอมจะได้อะไรวะ แท็บเล็ตเหรอหรือ
อย่าง
iPad
เกม ในสามารถมาชมไลฟ์ได้ เกมทุกวิดีโอในช่องเขา ได้ซึ่ง การตัดต่อนะครับ
ยิ่ง ยิ่ง ไป
ไอเสียงดิสมันดังจังวะ
มึงคิดไปเอง Fire Fire
ยุ่งๆไปนิดนึงนะเพราะว่า
โลเสียงดิสไล่เหี้ย
เล็กน้อยเพราะเราปิดในส่วนของ Twelve Minutes เรียบร้อยแล้วนะครับ
แปดเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ โปรเจกต์การ แพทเวิร์กนะครับก็คือกำลังตัดต่อซึ่งตอนนี้ค่อนข้างเสร็จแล้วนะเพราะว่าตัดใหม่เลยใช้เวลาว่าเล็กน้อย เราแบบ
ตา มันหลอกกันไม่ได้
ไอ้เบลโคตรดัง กูเร่งเสียงคอมมาแค่สี่เองอะ
เกมที่เล็งไว้อยู่สองสามเกมแต่
โอ้ยเหี้ยท็อปไอ้สัตว์พอกันเลยพอพอลดเสียงพวกมึงคนละสี่
เกม รู้สึกจะมีชื่อว่า
เสียงบอกจะเบาไอ้เหี้ยเบาเฉย
ชื่อว่าเล็ก
เก้ากูมีวิธี
เคยตั้งใจว่าจะเล่นนะตอนสมัย
ให้ให้กูปิดหูฟังให้มึงไหม
โหลดเกมแต่ปัจจุบัน
อืม
เบาสุดเลยอันนั้นอ่ะ
รอบนี้ก็ตัวออกแม่งเลยเดี๋ยวกูเผื่อตี เอ้ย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 นะ
ครับที่แต่ต่างๆดูโอเคใช้ได้ ได้
เกตเอ้ยเกตมึงเห็นกูป่ะเดี๋ยวกูจะยืนเทียบโกให้ดู
ใครใครไปปิดหูฟังมันไอ้สัส
ฆ่าคนที่นี่ไงล่ะ
นี่นี่นี่มึงเห็นโกโจว่ามึงเห็นโกโจว่าตรงหน้าประตูกูจะยืนเทียบให้ดู
ไอ้เหี้ยมันกูคนเดียว
เกม เลือกโคนัน
นี่คือถึงชอบเลย
มาเล่นเนี่ย
แบบ
มีไฟ
ไปแกล้งมัน stream อยู่อะท็อป
Get out of here! Take cover!
ไอ้เหี้ยคุณนะคะนะคะโอ้อ๋อ
นะครับใน ช้านะครับก็เลยมอง
ครับขอโทษครับ
แยกไปบ้างเพราะว่าเกมนี้ก็
ก้าวได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยิน
Why do they never miss?
อ่าถ้าเกิดเราทำถ้าเกิด
คนเรียน
กูทำนี้กับมึงมึงจะได้ยินไหมรอแป๊บ
ว่าก้าวมีธุระอะไรไม่รู้สิครับไป
ด่ามันด่ามันในก้าวไอ้เหี้ย
ได้ยินกูไหม
เฮ้ยกูสามารถใส่ได้สี่ตัวแล้วนี่
เหี้ย
โคตรเก่งโคตรเท่
เรียนนะได้ยินกูไหมคะ
ก้าว
In the morning?
นักเรียน นายนายเกิดรีเฟซสน
เขาบอกว่าเขาแจก game pass ในเขาบอกเขาแจก
กูไหมคะ
game pass auto click ในวันอาทิตย์เวลาบ่ายสาม
ล่าสุดแม่งคุยคนเดียวไอ้เหี้ย
นายเกิดรีเฟซสนได้ยินกูไหมคะ
อยาก ที่แบบ
<laughs>
ว่า
Why do they never miss?
ไอ้เหี้ย โอ้โห
เป็นการบังคับที่
เก่งชอบ
นายเกิดรีเฟซ
ก็เปิดกล้อง
แต่
ได้ยินกูไหมคะ
ต้องเปิดกล้องนะครับ เออ อยากแอดการ์ดนะ
เออคันตาว่ะ
โอ้แม่ออกเพลงสวยเป็นมาริโอญี่ปุ่นนะครับ
เบ้อย่าเปิดกล้องกูไม่อยากเห็นกูไม่อยากเห็นหน้าเล็กๆหน้าหน้าเน่าของมึง ไม่เอาไอ้เบ้ไม่เอาอย่าเปิดกล้องอ้าว
จังหวะ
เมื่อย
อ้างเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
จะเรียกว่าเป็นเอฟโอไหมก็ใช่
เรียบร้อยแล้วเรียบ
กูจะทำได้เหี้ยไว้ถ้ากูทำได้เหี้ยอะไรนี่
เกิดฤทธิ์ได้ยินกูไหมคะ
ภาพและมีเพื่อนบ้านเป็น เขาเรียกว่าจิตรกรคนหนึ่งนะครับ
ใครอยากได้คอมแรงๆเปิดไปดูในกลุ่มไอ้เหี้ยแล้วก็ซื้อให้กูเออได้คอมแรง
ช้าๆชิวๆน่าสนใจนะครับแต่ใน
เอ้ยเขาจบมาตีมสี่โมงเกตให้ว่องเลยเกต
ถ้าเกม
ๆเรียนได้ยินกูไหมคะเรียนได้ยินกูไหมคะเรียนได้ยินกูไหมคะนะพี่น้องไปอยู่ทุกคนนะครับ เรียนได้ยินกูไหมคะ
ชื่อเบสไอ สัตว์
We may leave at any time.
ใน ไอเบสไอเบสชื่ออะไรนะ
เกมอย่างเล็ก
ชื่อจริงมันอะ
มาใส่
โอ้ยจำไม่ได้
โอเคนาย
ยุดเหรอ ยุดเรื่องยุดเหรอ
เบื้องบกได้ยินกูไหมคะ
ทุกอย่าง
ตัด ทรงยศได้ยินไหมคะ
บอก มันไม่เหมือนชื่อเกมเดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อกูในจิตแบบ
ชื่อจริงในกลุ่มเรากูจำได้หมดเลย ของมึงเกิดฤทธิ์ไปสนกูจำได้ แป๊บแป๊บแป๊บกูคิดก่อนตาลจิตชัยวิสาร
กีตาร์
ไงกู ไอ้บีมเขมมนัสตั้นถนอม
ออกไปเที่ยว
ไอ้เช่พงสว่าง
กู
จำได้หมดเลยไอ้เหี้ย
มากเลย
งั้นได้นายอ่ะ
เฮ้ยเกลียดไอ้เหี้ยนั่น
ไปนายอะไรนะ
กูเกลียดไอ้เหี้ยนั่น
เฮ้ย
แต่ว่าจะไลฟ์
จำชื่อมันหน่อยดีชื่ออะไร
จะไลฟ์
จำได้กูก็ไม่พูด
เฮ้ยอุ้มมาเถอะงั้นให้อุ้มมา
ไอ้อุ้มธนิสรใจยสิทธิ์
ก็ได้มั้ง ไม่แน่ใจต้องไปส่องส่องว่ามีเกมไหนน่าสนใจบ้างไงแล้วนี่ก็ดูแค่ปกอ่ะ
อื ม
ดูแค่ปกอันนี้อะไรน่าสนใจจัง
Oz, reveal thyself.
เกมน่าสนใจอะเนี่ยสองฉากจบด้วยนี่น่าลองอะเนี่ย เดี๋ยวกดไว้นะครับ
ในเซตเราก็มีแค่นี้แหละมั้ง
เกมอันเชิญซาตาน น่าสนอยู่นะครับหนังเกม horror แบบภาพกราฟิกของ พี เอส วัน
มึงไม่มึงเล่นที่คอเลยโอ้ย
Visual Valley
นาทีอ่ะอีกหกนาที
เริ่มไลฟ์
กูแหลกชิบหายเลย
รอดักรอ
ไอ้เหี้ย
แล้วก็ทำ
ต้องเข้าไปสแกนนะครับแบบ
เก็ตเข้าเซิร์ฟไม่ทันเก็ตผู้น่าสงสาร
เยอะเกิน
สวัสดีเพื่อน
เอ้ย
อืม
คนที่ไม่โดนกูด่าจะไม่ดีขึ้นเลย
มันก็เป็นการทำงาน
ๆเออทำไมอ่ะ มีมีปัญหาอะไรปะล่ะ
ไม่มีไอ้สัตว์บอกเฉยๆกูผิดเหรอ
อ้าวเอาแล้วครับจะมาแล้วครับ
ถ้ามีปัญหา
เดี๋ยวมาดิมาดิ
ครับอย่าต่อยกันทุกคนต้องแข่งกัน
ก็มาดิครับขวัญกลัวครับอืม
มึงจะต่อยกัน
แต่เดี๋ยวกูเตะออกดิสแม่งเลยไอ้เหี้ย
กูลงข้างไอ้ภูมิเลยกูว่าไอ้ภูมิชนะเว้ยถ้ามันต่อยกันอะ
วันนี้จะไปกันจริงเลยก็ตี้อยากดูไปดูได้แต่ไม่รู้จะศึก
เอา เอาตรงคือ
เก็ตเก็ตเก็ตดูใน stream เนี่ยกูวิ่งว่อนไปทั่วแล้วอ่ะ
มึงไม่ทำอะไรเลยมึงมันไร้ประโยชน์มูด้าเลย
ไอ้เหี้ยโดนของช่องด่าไปทีนึงไอ้สัตว์ โอ้
ว่าแต่ทำอะไรอยู่เพื่อน
กูไปนั่งให้พี่ใน stream เขาแบกลงตันอยู่ แล้วก็โดนพี่เขาด่าแล้วด้วย ไอ้ยังกูวิ่งว่อนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ต้องไปเลือกคลิกอ่ะ
เนี่ย
แม้แต่สตรีมมิ่งเกมแหละ
Anime Fighter มันจะมีอัปเดต
คุณ
ส่วน
เข้ามาในวันพรุ่งนี้เว้ยซึ่งเป็นด่านของวันพันแมน
I created another universe and found a paradise for I.
เออลืมบอกนะ King Legacy เขามี Sneak Peek มา
อะไรนะไม่มีอะไรนะ
เอ๊ะใครก็ได้ปิดไมค์กูดิไมค์แดงอ่ะแป๊บนึง
โอ้ยสี่
King King Legacy มี spoil มาอีกแล้วเพื่อนๆ
อะไรเหรอ
เอฟเฟกต์ผลแสงใหม่นู่นนี่นั่นอะไรต่าง
เต็มหนึ่งสกูป
แล้วเราแล้วเราก็ไม่เราไม่ต้องเปิดให้เบฟมันไงเปิดไว้งั้นละ
ๆแล้วก็สร้าง clan ได้แล้วด้วยเฮ้ยเพื่อนสร้าง clan ได้แล้ววะ
เฮ้ยเอาว่ะ
เอส ซี พี ปกติ
ชื่อชื่อแคนเลยตม
เกมยุคก่อนครับชอบเป็น
โอ้โหตาย
ไม่จำว่า เอส ซี พี
แล้วมันจะเอาค่าหัวทุกคนมารวมด้วย
ให้บ้าน ไม่ได้อยู่
ก็ยังเข้าสู่จักรวาล
เฮ้ยสร้าง clan ได้แล้ววะเพื่อน
ที่มากสุดว่า
เฮ้ยเอาวะ
เฮ้ยรอรออัปเดตไหมรออัปเดต
เทปไม่ใช่ เอส ซี พี นะแต่เอา
มามาบ้างนะเดี๋ยวขอเอาอีกตัวหนึ่งเข้ามาแบบ
อืม
กระพริบตา
โมสอง
ไหนเป็นบันไดวนสู่นรกเอยอะไรเอ่ยในจักรวาล
ให้ดึง
โมสองโมสอง
เอส ซี พี มากนะครับ
ให้ดึง
รู้แค่ว่าช่วงหลังเนี่ยมันมานั่งอยู่ตรงที่ เอส ซี พี Original มัน
อย่า
ใครมันเปิดไมค์วะไอ้เหี้ย
มีแค่นี้
ไม่มีไม่มีไม่รู้ใครเปิดเว้ยไม่รู้ใครเปิดเลย
เอส ซี พี จะแบบมองเข้าไปแบบเชี่ย
จะให้ไปเลยจะให้ได้เลยเดี๋ยว
เอ๊ะเอ๊ะเขาพูดชื่อกู
นี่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 อ่ามา
เกมอยู่เอส ซี พี ไม่ใช่เกม
ยิงเลกาจีดูสิ่งที่เขา spoil มาแต่ละอย่างนะ
ฝาก
อืม
นะไม่เข้าใจว่าเอส
จิรายุใคร
ซี พี
อันนี้อันนี้คือพวกเรารู้อยู่แล้วเนาะนี่
วะ
อืม
นี่อย่างแรกเลย
เสียงเชี่ยภูมิแม่งดังยังไอสัตว์
ปรับเสียงเราไว้เปล่า
จาก
มา
ไม่
โปรเทคนะ
เดี๋ยว
กูเร่งเสียงคอมเอาไว้ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์จากสิบสามเปอร์เซ็นต์
นี่นี่นี่ นี่นี่ดูนี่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 
กูว่าเสียงพวกมึงไม่กลบเสียงคิวกันหมดเลย
นี่ มึงก็ไม่ยินดีเว้ย
อย่างนะครับคือจริงๆเอส
เออ
ซี พี
จบ
มีเสียงเกสคนเดียวที่กูไม่ได้เบา
นี่ อย่างแรก
อืม
เกาะวาโนะเปลี่ยนใหม่หน้าปราสาทเปลี่ยนใหม่แล้ว
เกีย ไปดูแลดูแลเอเลี่ยน เอส ซี พี จะเป็น
ปราสาทเปลี่ยนใหม่แล้วเว้ยเกียร
ลี้ลับสักอย่างซึ่งอาจจะมี
ภาษา
อย่างที่สองผลแสง
โลก
เป็นดับเลย
แล้วก็
ไอ้นี่อะไรเนี่ยดาบใหม่เหรอ
ยังไม่มี Men in Black
ไม่รู้
คือจักรวาล เอส ซี พี ตอนนี้
แล้วก็นี่ <laughs> ผล
แต่เนี่ยเนี่ยไอ้ตัวพูดเอส
เป็น skill ดาบอ๋อ
ซี พี แบบ Anomaly เอส ซี พี Horror Dating เนี่ยพี่ก็งงเหมือนกันเอส
เห็นตรงนี้ใช่ไหม
ซีพี หนึ่ง คืออะไรวะ
นี่เขานี่แล้วดูนี่นะเห็นเห็นที่เขาปักพื้นไหมเป็น skill ดาบ
เฮ้ย
ได้กูมาละ
อ่า
สปอย King Legacy อัปเดตใหม่
แต่ไม่รู้ทำไมมีเกมจีบ เอส ซี พี อ่ะมันอะไรก็หมดแล้ว
สามารถเปลี่ยนโลโก้ได้ด้วย ตั้งชื่อได้เปลี่ยนโลโก้ได้แล้วก็
อ๋อเก็ต
นะ
เออได้
วันหลังคือ
ใครไปอยู่ฟังกูไอสัตว์บอกมา
กูนี่ไง
การเล่น เรื่องไหน
เหี้ยอะไรไอสัตว์
อ้าว
แต่ เอส ซี พี แต่
ได้ยินเสียงคนอื่นแล้วก็เลยจัดการให้เลยแปะ
Five Nights at Freddy's ไอ้เจ้าหมีแฟสแบร์น่ะ
เก้าเก้าเก้ามาดูอัปเดตใหม่แล้วน่าสนใจมากดาบใหม่สวยมากเลย
ไม่โดไม่ว่าง
ไม่นะ เข้าเลย ไม่เลื่อนเฟซเล่นก็ได้
Burned too bright.
ไม่นะเบสออก มาละ เกตเราใส่หนึ่งว่ะ
อืม
เมื่อเราโพสต์นี้ไปใช่ไหม
อืม
ทำไมมีคนทำไมเขาถามทำไมมีแต่คนส่วนทำไมคนถามข้อหนึ่งเหรอวะ
แล้วตอบไปว่าอะไรอ่ะ
โอนให้กัน
หนึ่งคน เออ
Adventure time.
ขอแล้วเนาะ ขอเราเนี่ยขอขอขอเราเรียกเราด้วย
ภูมินักดูสตอรี่
เฮ้ย เฟซอย่าหมุนเฟซ เศร้าเลยไปดูของเพื่อนเราก็ได้วะ แล้วค่อยกลับมาดู
เศร้า เศร้ามากๆเลย
แล้วกูจะไม่ตีอะไรทั้งนั้น แล้ว
แกมันไล่ประโยชน์
อ่า
หายตกแล้วหายตก
อันแน่
อะไร
ไม่ตื่นใช่ปะล่ะ
อืมแน่
ฮันโนฮันแน่อะไร
เล่น อาร์ วี อยู่
กดไปแล้วด้วย
ตื่นใช่ปะล่ะ
Adventure time.
<coughs> จะแย่งบัฟเหรอเฮ้ย อย่าหาทำเลย
รักว่ะ ติงติงติงช่างมันเถอะไม่มีอะไร
Go. Teamwork is dreamwork.
ไม่ดีเท่าไหร่แล้วนะ
Why do they never miss?
ตรงนี้ ที่เกียจเหมือนกับ
เฮ้ยไปเป็นที่สวยเว้ยไอ้เหี้ยซื้อจากไหนวะ
แล้วแล้ว
สนใจเอาป้าทะเบียนนี้ป่ะ
ซื้อจากไหนวะไอ้เหี้ยอยากรู้ว่าซื้อจากไหน
เหี้ยเลย
นำว่า ดูดูหายโตนะครับผมคงจะไม่ได้เล่นนะครับผม
ป้าทะเบียนที่สวยดี
แล้วเดียว เกมที่มันแบบมีความยาวมาก
นี่กูว่ากูเริ่มอยากกินซูชิแล้วว่ะ
อยากกินเลย อยากกินซูชิป่ะ
ๆดึง
เออ
เนื้อเรื่องเรื่องเรามากๆที่นะครับที่เล่นเกมเพราะ gameplay นะครับไม่เรื่อง
นี่แหละนี่นี่คือเราตอนเล่นเอาวีเลย
แต่กับการเกมที่ gameplay เป็นเกม
ผู้หญิงเล่นผู้หญิงในเกมเล่นโง่
ใน
เธอเล่นได้ดี
กูกับไอ้ก้าวอ่ะกูกับไอ้ก้าวไม่สนเลยเว้ยเฮียเล่นโง่กูก็ด่า
ไม่
ลองไปลองไอโอปอดิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย
นี่เข้ามา
ด่ายับ
นักเรียนเงียบๆหน่อยปีนี้
สมาธิไม่
นักเรียนพูดอะไรหน่อยดิ
นี่นี่
ตีมอะไรวะเดี๋ยวพี่ไปหาแป๊บนะแค่หมดละ
อีสโนไวท์
อยู่ตัวตอนยี่สิบสี่เคยอยู่ในบ้านกับผู้ชายตั้งเจ็ดคน
ตาเนี่ยขนม
เคยเป็นเคยบ้าคุยกับสัตว์ทุกตัว งูที่หมายแดกครับเพื่อนจากคนแปลกหน้า แต่ตื่นขึ้นมาได้ผัวเฉย
จริงๆไมเคิลยังเกม
ว่าแต่
ที่สองที่สอง
อีโน
ไม่โนเลย
อีซินเดอเรลล่า
เล่นในโซฟาระไปตอนเปิดช่วงแรก
ทำได้ทุกอย่างเหมือน บีบ้า บีบ้าไม่รู้เลยไม่รู้คืออะไรวะช่างแม่งเถอะ เล่นตัวเก่ง
อ๋อ
ก็
เนาะ
แต่หล่อลับหลัง ที่ดินทา
จนกลายเป็น
เหี้ยอะไรเนี่ย
ให้นภาช่วย ตอนตัวดิน
มา
ได้รองเท้าได้ตอนยี่สิบเก้า
ได้ หมด
ออโรล่า
เป็นอย่างนั้นตั้งแต่เกิดแล้วไงวะ
มีเต็มเลย
เชี่ย
อยากนั่งดู stream ไอ้ภูมิกูว่ามันนั่งดูหน้าไอ้ท็อปตอนมันเหวอเหวอดีกว่า
อืม
ไอ้เหี้ยค้างไอ้สัตว์ค้างมาแล้ว
น่ารักน่ารักน่ารักน่า รัก
Sometimes the law's compatible.
เกได้ทายอายุเท่าไหร่คนเนี้ย
เนี่ย
ไม่รู้ สามสิบมั้ง
กิจกรรมหน้าแจกแม่เหล็ก
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆอายุเท่าไหร่ลองดู
มาเป็ดมาเป็ด
We may leave at any time.
อันเนี้ยอันเนี้ยดูจากโปรไฟล์ อืม
ไม่รู้อ่ะกูดูอายุผู้หญิงไม่เป็น
นี่ดูจากหน้าดูจากอะไรเงี้ยว่าอายุเท่าไหร่อ่ะเบสเบสดูเป็นไหมเบสมาเดาดิ
อะไรแป๊บหนึ่ง
คิดว่าคนนี้อายุเท่าไหร่
แป๊บแป๊บแป๊บ stream ไหนนี่อย่าพึ่งนะ
สิบแปดเหรอหรือว่าสิบห้า
ห้องสิบเอ็ดแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บ ถ้าให้กูดูเผินๆนะ
คิดว่าคนนี้
กูกะว่าสิบหกเลยดีจริง
อืมแล้วเกิดดูรายละเอียดอ่ะ
ๆฮะ
ถ้าดูรายละเอียดอ่ะ แบบไม่ดูมันเผยรายละเอียดอะคิดว่าอายุเท่าไหร่
อืมสิบสี่
ทำไมคิดว่าสิบสี่
ไม่รู้เด็
ใกล้เคียงอ่ะให้ใกล้เคียง
สิบสามสิบสามหรือสิบห้า
อ่ะสิบสาม
ฮะ
กูมึงคง
ใช่อายุสิบสาม
ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
มึงจะ นั่นแหละเออกูรู้แหละ
อันนี้เพื่อนเฉย
ช่างมันเถอะ ใจอยู่
แต่ตอนนี้แหละ
งั้นไปตีป่านัดต่อ
เปิดให้
น่ารัก
Royal decree.
ดูแมว ชอบแมวอ่ะ นั้น
หกสีแล้วครับหกสีแล้วครับ
มันเพิ่งสิบสามได้ปีนี้เองมั้งเออสิบสามปีเนี้ย
แล้วเจ้าอายุเท่าไหร่งั้นเหรอ สามสิบเหรอ
สิบหก อีกไม่กี่วันข้างหน้า
Let's dance.
เฮ้ยเกินเกินพี่ว่าท้อง
Go, Barbara,
อืมน่ารัก
เกลียดอะไร
Project เลดี้ นี่มันมีเกมเรื่องราวอะไรบ้างอะ
ไปนะเดี๋ยวขอหาอะไร มันจะมีอย่างหนึ่งที่มันเป็นอะไรที่อัปยศต่อชีวิตเรามาก
Salvation
คือ
หา
สร้างความไอยูเกม
ที่ออกไปเยอะมากๆเป็นเรื่องที่สำคัญแน่นอน
เอ อาสมัปเป็ดทีชยู
ไม่อะ
Let the show
วอร์ดออฟ
จะหามันนะ
begin. Oz, reveal thyself.
ปั่น
หาไม่
ซาตานออกไป โอชีเวอร์เกม The Salvation Project
โอ้ขอบคุณมาก Facebook ทำได้ดีมากเลย
Start of Fairy Innocently Are you watching Duration No Hope
นี่
Gloria.
Muppet Game Dead The Fear Satanism You Secure
นี่
ชอบ วัวบ้า
เห็นเห็นนี่ใช่ไหมเกต
หนึ่งร้อยบาท
อ่า The Salvation Project
นั่นแหละครับ
อ่า
โอนเรียบร้อย
แม่พาคิน
เลย
พาคิน
น่าสนใจนะ เริ่มต้นจากอะไรก่อนดีตอนนี้หยิบมาแบบหยาบๆนะครับ หยาบๆก็เป็น The Salvation Project กับ Burger and
นะ
อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
Salvation Project น่าจะมีอะไรเพราะมีสองชั้นเป็น Burger and Fries น่าจะโลกมีอะไรปั่นจักรยาน ก็เบาสมองดี
นะ
เริ่มที่อันไหนกันดีเลยอันไหนก็ดีเลย
เป็นเพื่อนที่น่ารักที่สุดแล้ววันนี้
อยาก อยากไปส่องแมรี่ว่ามีเกมน่าสนใจบ้างไหม
อืม แล้วแต่เหอะ
แมรี่ ว่า แมรี่ก็เล่น
ก็ก็เรียกได้ว่าเราเป็นคนแรกที่เห็นมันตอนหน้าสดถ้าไม่นับพ่อแม่หรือพี่มัน
โอ้เหรอ
น่ายินดีจังเลยภูมิน่ายินดี
อะไรอะไร เอาไว้
น่ารักดีๆเลยพาคิน
ไม่เจอเลยเดี๋ยวเรียกเรียกเลยช่างมันเถอะ
I created another universe.
เฟซเราเป็นเฟซที่ใสสะอาดไม่ค่อยมีอะไรหรอก
Now it's paradise.
ใส่สะอาดแต่อย่างอื่นล่ะ
งั้นเริ่มที่เบอร์เกอร์ก่อนก็ได้นะ
ไม่ค่อยเล่น
ว่า เอาผี
กินดักกัน
ไอจีก็เป็นไอจีบอท
ผีหน้าตาย
รู้จักบอทไอจีเปล่านั่นแหละ
โอ้ สะอาด